หล่อเกินผู้หล่อๆไป
มีคนเบิ่งอยู่บ่เชียว
ไปดูโอ้ลงชิลง YouTube อีกนะเว้ย
เออ คิดว่าไลฟ์สด
ว่าเราจะได้
แต่ว่าฮ้อนหลายมื้อนี้แต่ว่าก็โชคดีที่ว่ามันบ่ได้ฮ้อนส่ำมื้อวานเนาะ
ก่อนสิจบก็แทบล้มแทบเป็นเนาะทั้งล้มทั้งยืนเนาะให้ก็มีเนาะบางคนก็ได้
อืม อืม สิฝากรุ่นน้องแนวใดเนาะ
ฮักชีวิตอย่าคิดมาเฮียนที่นี่เอ้าบ่แม่น
อยากเรียนต่ออ่าตีบัดนี้
เอออยากเรียนต่อตรีเนาะ
ติดใจสาวน้อยบ่แม่นหยังดอก
อืม อืม
เลิศเหลงเงียบอ่า
ฮักชีวิตอย่าคิดมาเฮียนที่นี่เอ้ย
ถ้าผู้ใดสิคิดสิมาเฮียนนี่ก็ต้องคิดดีๆ
อยาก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 สนุกหั้นมาเรียนอยู่นี้
สิอยากสนุก
อืม
เพราะว่ามีแต่นอนกินหั้นนะส่วนหลายหั้นนะแล้วก็ต้มทอมนำ
อืม อืมสบายดีทุกคนเนาะตอนนี้ก็กำลังสิมาถายรูปเล่นเนาะพี่น้องเนาะมาถ่ายแบบแบบเป็นดารามือหนึ่งอะนะเออแล้วก็ไปกับหมู่ๆหลายคนเนาะที่จบนำกันเนาะในห้องเดียวกันเนาะนี่ก็เราก็มาถ่ายบ่อนเก่าบ่อนเดิมนี่แหละเออบ่เปลี่ยนบ่แปลงบ่ไปไสเนาะอ้าวจะได้เสียวรู้สึกแนวใดเสียว
อ๋อ
บ่หล่อ
ดีหลายๆใช่
เหนื่อยหลายเนาะ
สุดยอดอืม
รู้สึกว่าในรอบหลายปีเราก็เท่มื้อนี้นะ
อืม
อ่าคุณหมู่กำลังถ่ายถ่ายเนาะเสี่ยวคำหลาเนาะเออ
เห็นไหมยัง
อ๋อจะได้เสี่ยวรู้สึกแนวใดเนาะมื้อนี้เนาะ
เอ้ยตัวนี้บ่ได้บ่ได้
เมื่อยๆบ่
ฮ้อนเนาะ
อ๋อร้อนหลายเนาะ
ฮ้อน ฮ้อนเด้ฮ้อนหลายเว้ย
อืมเป็นดารามื้อหนึ่งก็จะเป็นต้องเมื่อยแหน่เนาะ <laughs> เออหล่อเกินนะมื้อนี้นะ <laughs> ภาพความทรงจำเนาะ
ลาพันประธาน
ไปเสี่ยวอ่ะจะได้รู้สึกแนวใดเสี่ยวมื้อนี้
สบายดีเนาะ
อืม
รู้สึกดีหลายมื้อนี้
อืม
ที่ว่าได้มาถ่ายรูปเนาะโทรศัพท์เป็นว่าประธานมื้อนี้
อืม <laughs> ประธานมื้อหนึ่งบ่อยหนึ่ง <laughs> อ๋อเอ้าคือได้มุมหม้องนี้กูบ่ได้มุมหม้องนี้เมื่อกี้น่ะโอ๊ยก็สร้างเนาะสร้างรับมือหนึ่งของฮาติงพู้นน่ะเพิ่นกำลังถ่ายสร้างมือหนึ่งจะได้นะเพิ่นกำลังผู้รอใครสามารถติดต่อเราได้เด้อ
Là rất là đẹp cái.
ได้
Ờ, จับ
ตอนนี้ก็ก็สิใส่เครื่องเนาะตอนนี้ก็ใส่เครื่องเครื่องโอ้ยหาไหมใส่เครื่องสุดสุดกุยเนาะพี่น้องสุดกุยที่มาถ่ายหาบัตรประกาศนี่ให้มันหล่อๆหน่อยบาดหนึ่งมันแตกไว้หามันอ๋อ พี่น้อง ซ้ำสิได้ใส่ชุดคุยเนาะ เรียนมาสี่ห้าปีได้ใส่ โอ้ยเนาะ ใส่ใบประกาศเสร็จละ นี่รอละพี่น้อง อย่างเต็มคาราเบลเลย อ๋อ เนาะ เอาเกิน ไลฟ์สดไลฟ์สด อ่า อ่ะ เป็นจั่งใด
อ่าจบแล้วเด้อจบแล้วเด้อ
จบแล้วเนาะบ่าวคำหล้าบ่าวใดเนาะ
บ่าวบ่าวบ่แก้ว
เออบ่าวบ่แก้ว จบไปสิเป็นตำรวจทหารนะเพิ่นว่าเนาะ นี่ก็บ่าว
บ่าวสยะ
ไชยบุรีมีคำตอบี
ไชยบุร โอ้แม่นว่ะ <laughs>
ไชยบุรีมีคำตอบ
เออ หล่อเกินเดี๋ยวพูดหล่อๆไป
มีคนเบิ่งอยู่บ่เชียว
ไปดูโอ้ลงสิลง YouTube นี่นะ
เออ
เอ้
เว้ย
ย
คิดว่าไลฟ์สด
<laughs> ว่าเราจะได้สิ ลง YouTube ไลฟ์สดก็มันสั่นโพดนะได้ ตอนนี้ก็หากระทายเป็นเรียบร้อยเนาะ
โอ้เดียว
หากระทายเป็นเรียบร้อยเมื่อกี้นี้
เอาเอาแว่นดำมาวันนี้นะ
แล้วก็
แม่นอยู่ไสวะ
ถ่ายเอ้าแว่นนี่ซะ ใส่แว่นนี่คือบ่
ก็คือตี
บ่แม่นแนวอะ <laughs> บ่แม่นสไตล์
ใส่แว่น นี่
บ่สิลองเบิ่ง
เอากระคักเรื่องคัก
มันเอามันให้ใส่ก็สิลองเบิ่งนะ
ตอนนี้ก็กำลังมาอยู่โรงเรียนเนาะ อยู่โรงเรียนอ่า วิทยาลัยแพทยศาสตร์ฮัตติงเนาะพี่น้องเนาะสิมาถ่าย รูปนี้อีก นี่ไปก็กำลังแต่งตัวเนาะพร้อมหน้าพร้อมตา อืม รอท่าช่างมาถ่ายรูป
ผมรอดยกให้
อืม
ผู้จับกล้อง
ผมรอต้องยกให้ผู้นี้ละ ผู้ ยังรู้จัก
บ่าวบ่แก้ววะ
เออ
ในน้ำตั้งกระเป๋าจะเพื่อน
รอเกินรอเกินอันนี้ก็แต่งอยู่เนาะ ไปก็ได้ โอ้นั่นบาเวมาแล้ว อ่ะจุแบง เดี๋ยวบรรยากาศก่อนถ่ายรูปเนาะเฮามีแต่ แต่งหน้าแต่งตาผู้นี้ก็โอ้
บอกกัน
<laughs> ปานขึ้นหมอลำมามื้อนี้ก็ได้ สนับสนุนโดย
กาลาบาว
กะลีเยแมน เวียบ่
เวียน
กะลีแมนกะลีแมน จนหมดเลย อันนี้สร้างก็มาแล้วหาก็มาเนาะพอดีขาดแล้วสงสัยเมื่อยแล้วเออเพิ่นกำลัง
Ở trường mới ý nghĩa. Vì học ở trường đây.
ฮะ
Là mình học ở trường đây là chụp ở tại đây, gọi là
เฮ็ดอีเงี้ย
ra trường ý.
อืม
บ่ตัวมึงซักอะนะบ่แม่นมึงซักให้มึงบ่หรือซักให้ไผ
ตอนนี้ก็ถ่ายเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะ
เออ
ไปๆก็คงสิอิดเมื่อยเนาะเออ
สำเร็จรูป
เมื่อยซะไปเฮ็ดเวียกมาถายรูปหมดมือเออหมด
เออ เมื่อยซะไปเฮ็ดเวียกเนาะ
เที่ยงเนี่ย
ในนี้ก็มีประมาณเจ็ดแขวงเนาะเจ็ดคนเนาะไปถ่ายมื้อนี้เนาะอ่า
แม่นบ่
แรง
อ่า
เออเจ็ดแขวงเจ็ดคน
คนละแข้งก็
อ่า
เออแล้วสิได้ว่า
อ่า
นี่นี่นี่
อันนี้แนะนำตัวแนะนำตัวแขวงจะจะมาจากแขวงใดเนาะ
อัตตปือนี่
มาจากอัตตปือเด้อ
อันนี้
โสด
อาตะปือขี้ไหบ่แม่นอาตะปือไข่กำได้ไก่เนาะไข่คำได้ไก่เนาะ
อัตตปือ
บ่าวอุดมไซเนาะ
อัตตปือไข่คำและไก่
เดี๋ยวนี้ไข่ไก่และคำแล้ว
สารวันขี้ให้ค่ายสางและกระบ้องว่าซั่น
โสดบ่เนาะด็อกเตอร์อุดมไซนี่นี่
ยังสดเสียวเอ้ย
อันนี้ก็หมอไหนเนาะ
อุดมไซอุดมไซ
อุดมไซเนาะโอ้หนวด
ยังสดอีก
เบอร์
หั้นนะเนาะ
มาเปิดสดก็ได้
จำปาสักเลย
เบา
ตี
รอเลย
เบาเวียง
สยะ
หมอนี่เด้
บ่อแก้วเวียงจันทน์
แขวงจันทน์บ่อันหมอนี่ก็
มานี่แนะนำตัว
อายอยู่บ่แก้วเด้ออาย
อ๋อโหดเนาะ
อ้ายบ่แก้วเนาะเออ
อ่าอายุสยาเด้อ
สิรอต่างหมู่นิด
ระยะ
โสดเด้อ
นึงว่ะ
บุรีเนาะอ๋อมีพวกบ่าวโสดๆบ่าวหล่อๆเนาะใครอยากได้ก็
พร้อมคบอืม
สุดนี่ครับการได้สดนี่
สามารถทักหาได้เด้อเด้อ
เฟซเด้อ
รับประกันเลย
Facebook
ว้าหล่อเว้ยเสี่ยว khamnang
เป็นแม่สูตรไปทายแม่จะได้มันมืดอ่ะ
ผู้เฒ่านี่หล่อเว้ย
เนาะสุสองสองคนรอ
แซ่น
ไปไปไป
นี่สองคนรอ
สองคนเออยังบ่มี
ว่าแล้วสองสองคนเนาะใช่ไหมเบิ่งโอเค
สดเจียว
และทางนี้ก็มาจากแขวงจำปาสักเนาะ
ถ่ายแม่ถ่ายแม่ สูบยาก่อนถ่ายรูปแม่
อันนี้เวลาก็
ถ่ายถ่ายถ่าย
ค่ำแล้วเนาะห้าโมงครึ่งแล้วเนาะก็สิเมื่อแล้วเด้เอ่อแต่ฮู้เป็นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้ออ่ากดไลค์กดแชร์ได้เด้โอ้บ่บ่เอาแล้ว <laughs> แชร์ติดตามก็พอแล้ว <laughs> มันหลายแล้วคนไลค์แชร์เมื่อยเมื่อยเมื่อยรู้สึกเมื่อยหลาย
ไม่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 
เม็ดหม้อย
ส่งไปโลดตัวนั้นให้กูเด้อเออเพื่อความทรงจำเนี่ย
ตัวใด เออๆๆเมื่อวานน่ะบ่
ทำไมครับ บ่ตัวตัวมึงอัดคลิปให้กู
เออๆๆๆ
คลิปสั้นเด้อคลิปโตที่กิน
เออๆๆส่งให้เรียบร้อย
กลุ่มอันนั้น
และโอเคๆแล้ววันนี้ก็ไปถ่ายเบิ่งเนาะสาวบ่าวถ่ายกันเนาะ
โอ้
นี่ก็ด็อกเตอร์ใหญ่พุ่นแหล้วกำลังถ่าย
เออ อ่าคือสิบินนี่แหละ
ด็อกเตอร์เนาะสองคนเพิ่นถ่ายเนาะถ่ายรูปลิ้นเนาะโอ้เกิน
ว้าย
ถ้าคือคนสิบินนี่
รู้สึกแนวใดเนาะมื้อนี้เนาะรู้สึกแนวใดเนาะ
เอามื้อนี้ก็ได้มาถายรูปหลายบ่อนเนาะสถานที่หาติ่งของเรานี่เอ่อก็ได้ไปหลายหลายเวทีได้ถ่าย
เออ
โฟกัสโฟกัสนั่นน่ะ
หลาย หลายอัน
รู้สึกแนวใดเนาะ
บ่อนที่เที่ยวเที่ยว
<laughs>
แต่ว่าร้อนหลายมื้อนี้แต่ว่าก็โชคดีที่ว่ามันบ่ได้ร้อนส่ำมื้อวานเนาะคันร้อนส่ำมื้อวานนี่โอ้ตายแท้มื้อนี้แบบว่ามันยังมีฝนตกหน่อยหนึ่งอะนะนี่ก็โอ้ยยังก็ ฮ้อนอีหลีม่วนทั้งม่วนทั้งฮ้อนนี่แฮ่งมัน
อืม
อัดคลิปอัดคลิปเอามาเอามาไปวันนั้นกูสิมอบให้จมือ
นี่
เออ
ดอกเตอร์ใหญ่ไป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 อยู่อยู่พุ่น
โอ้นี่พวกดอกเตอร์ใหญ่
มึงเศร้าสูบยาก่อนเถอะ
โอ้
ด็อกเตอร์เนี่ยดับใบยองยอนะ
ไกลไกลเด้อ
อ่าแต่คลิปที่ละบ่ถูก
เอาเอาคลิปไปคลิปเอาฮูบฮูบเออเอาเอาเอาเป็นอันนั้นแหละ
เอาคลิปเอาคลิปไปแล้ว
อืม
อ่าตอนนี้ก็ด็อกเตอร์เพิ่นก็
จับมือตัวเนาะ
ด็อกเตอร์
โอ้ยมอบให้มันคือแล้วว่าเออจับแล้วดิเออถายรูปพร้อมอยู่
อย่างน้อยก็มอบให้สุดหนึ่งเออ
มันแข่งคึบมันคือนะ
จัดพิเศษให้เนาะเอาเป็นรู้สึกแนวใดเนาะอ่ะใกล้สิจบแล้วเนาะ
เอาอยู่ข้างกลางเอา
อืม
จบเนาะจะได้อำลาพระจากละ
นี่คือประธานใหญ่
เออ
กลับไป
มอบให้
เออ
เฮ็ดหน้าที่ของใครของมัน
จุอันนี้นักศึกษาจบอ่าโรงเรียนแพทย์หัตถนี่แหละอันนี้คือหัวหน้าศึกษาอยู่นี่แหละ
เออ อืม อืมรู้สึกเป็นแนวใดเนาะ
รู้สึกว่าภูมิใจที่สุดที่เขาเรียนจบอยู่นี่
อืมและมอบให้รุ่นรุ่นน้องแนวใดเนาะ
มี
มอบต่อความในใจบ่
ที่ใกล้จะ สิมอบให้รุ่นน้องแนวใด
จะได้ก็ ปฏิบัติตามหน้าที่ให้ให้ได้แล้วเวียกงานต่อหน้าไปให้สืบทอด
เออ
จะได้ขอขอบใจ
อืมอ่าขอบใจหลายๆขอบใจหลายเอาจะได้รู้สึกแนวใดเนาะท่านดอกเตอร์เนาะ
ก็ถือว่าก่อนอื่นก็ถือว่ารู้สึกเป็นเกียรติหลายเนาะที่ได้เรียนจบโรงเรียนแห่งนี้
อืม
ก็ถือว่าก่อนที่จบก็แทบล้มแทบเป็นเนาะทั้งล้มทั้งยืนเนาะให้ก็มีเนาะบางคนก็ได้
อืม อืม สิฝากรุ่นน้องแนวใดเนาะ
ฮักชีวิตอย่าคิดมาเรียนที่นี่เอ้าบ่แม่น
<laughs>
ยอแหล้วเออคัน
รุ่นน้องที่อยากจบหั้นนะก็อยากมาเรียนเฮ็ดจั่งใดเนาะอยาก
ก็มีแต่ตั้งใจหั้นแหละอยากจบหยังก็เรียนอยากสำเร็จหยังก็มีแต่ความตั้งอกตั้งใจหั้นแหละแนวใดเฮ็ดแนวใดก็ตั้งใจแนวนั้นก็ก็สิได้แนวนั้น
อืม อืม อ่าเนาะ อ่าเนาะอ่าใจเนาะเอาเนาะสัมภาษณ์เนาะบาดบ่าวทางพุ่นเนาะสองบ่าวพุ่นเนาะเอารู้สึกแนวใดเนาะเรียนอยู่นี่เนาะ
รู้สึก อยากอยากเรียนต่ออ่าตีบัดนี้
รู้สึก เอออยากเรียนต่อตรีเนาะ
ติดใจสาวน้อยบ่แม่นหยังดอก
อืม อืม
สาวน้อยฮะมาว่ะ
อยากอยากฝากรุ่นน้องแนวใดเนาะที่เรียนอยู่นี่
เอ่อก็อยากฝากว่าอ้ายก็ยังอยู่แต่อีกเดือนหนึงอะ
อืม
ตา
เดี๋ยวได้สิได้กันก็
เฮ็ดเอา
แล้ว
เฮ็ดเอา
เฮ็ดเอา
โอ้ทางนั้นนี่ด็อกเตอร์ไงอยากฝากรุ่นน้องแนวใดเนาะ
เอ่อทางนี้วะ เออ อยากบอกว่าโรงเรียนนี่เลิศลา
เรื่องเหี่ยม
ฮักชีวิตอย่าคิด
เลิศหลงเยี่ยมอ่า
ฮักชีวิตอย่าคิดมาเฮียนที่นี่เอ้ยบ่แม่น
ถ้าผู้ใดสิคิดสิมาเรียนนี่ก็ต้องคิดดีๆเพราะว่าเรตเงินก็ต่ำแล้วคันสิมาเรียนต้องเอาขึ้นร้อยเด้อน้องๆเด้อ
อืม เงินร้อยเงินดอลลาร์วะ
เออ
ถ้าว่า
คันอยากคันอยากเงินดีมันต้องแม่นเด็กดอลลาร์บ่
เงินลอยบ่ได้เอาค่าลอยเอา
เด็กอัน เด็กเงินบาท เด็กเงินหยวนแล้วมาได้เดี๋ยวนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
คันเด็กเงินกีบแล้วอย่ามา <laughs> ตายเด็กเงินกีบเออนั่นนี่แหละบ๊ายบาย
อืมเด็กมันเก็บเอาไว้เนาะอ่าบ๊ายบายเนาะเอาจังดี
อ่ะตะบือเอา
รู้สึกอยากฝากรุ่นน้องได้เนาะมาท่านฝากรุ่นน้อง
จ้ะ อ่ารุ่นน้องผู้ใดอยาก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 สนุกให้มาเรียนอยู่นี้
สิอยากสนุก
อืม
เพราะว่ามีแต่นอนกินหั้นนะส่วนหลายหั้นนะแล้วก็ต้มทอมนำ
อืม อืม
ตักแม่
<laughs> อ๋อ
แล้วก็
ก็มีเนาะ
ในนั้นเนาะคักหลายเนาะ
คันว่าอยากตูดนำผู้สาวหั้นก็ง่ายนะอยู่นี่หั้นนะ
อืม
บ่ได้เสียค่าค่าดองอีกหั้นนะ
อืม
ผู้สาวก็ง่ายอยู่นี่
อืม
มันบ่คืออยู่บ่อนอื่น
อืม
อ่าอยากอยากเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดหั้นน่ะ
อืม
ขอแต่บ่ได้ผิดโรงเรียนก็พอแหละ
เออ
กลางคืนก็ไปหาผู้สาวกลางเว็นก็ไปเรียนอ่ามันง่ายหั้นนะ
มีความสุขเนาะ
มีความสุขแล้วก็บ่ได้เสียค่าห้องพักอีก
แต่คน อย่าง
เออไปซีก็ได้เนาะ
เรียนกันเลยเนาะ
มันก็สำบายนิดนึง
เออโอเคโอเค
อ่าขอขอบใจส่ำนี้แหละ
อืม
ข้าพเจ้าก็มาทดแทนทางอัตตปื้อพุ่นแหละ
อืม
ขายคำแลกไก่ผู้ใดอยากไปลิ้นก็มาได้เด้อ
อืม
ไปไปดิ
ทางซองดาวแซงเด้อ
ก็กลับมาดิฝนกระตก
เอาขอบใจหลายๆเนาะหมู่ครูเฮา
ไป
ผ่านหมดทุกคนแล้ว
โรยกับบานราเจื้อง
ขอบใจ